อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วันนี้เรามาพูดถึงการอภัยโทษหรือว่าการอภัยบาปนะครับ บีมาตุกฟารุซุนูบนะครับก็คือการอภัยบาปของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ มนุษย์จะได้รับการอภัยบาปด้วยกรณีดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือเมื่อเรามีบาปเนี่ยบาปของเราก็จะได้ถูกปลดปล่อยนะครับดังต่อไปนี้อะไรบ้างหนึ่งในเรื่องของการกลับตัวกลับใจนะครับว่าเราจะไม่ ไปปฏิบัติต่อสิ่งนั้นอีกนะครับ สอง การประทานอภัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในบาปที่ไม่ใช่เป็นการถือภาคีนะครับ ก็คือการชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดังมีพระดำรัสจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนัลลอฮะลายักฟิรุอัยยุชรกาบิฮ์วะยักฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมันยะชาอุนะครับ จากซูเราะตุนนิซาอายะห์ที่สี่สิบแปดนะครับซึ่งมีใจความว่า แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงอภัย ในการถือภาคีต่อพระองค์นะครับแต่จะประทานอภัยในความผิดอื่นนอกจากนั้นแก่บุคคลที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์นะครับอาอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนะครับฉะนั้น มีบาปทุกชนิดนะครับที่ได้รับการอภัยโทษนะครับยกเว้นการชิริกต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับฉะนั้นก็ขอให้เราออกห่างจากการชิริกนะครับ สามนะครับ มนุษย์จะได้รับการอภัยนะครับข้อที่สามก็คือหนึ่งการประกอบพิธีฮัจญ์นะครับฉะนั้นการที่เราไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับบาปของเราก็จะได้รับการปลดปล่อยนะครับ ได้รับการอภัยโทษเช่นเดียวกันนะครับสี่นะครับก็คือการต่อสู้ ในสงครามของศาสนานะครับหรือว่าฟีซาบีลิลละห์นะครับ แต่ว่าปัจจุบันในเรื่องของการสงครามในเรื่องของศาสนานี้มันก็คงจะไม่มีนะครับ สำหรับความผิดและหูโทษนั้นนะครับความผิดและหูโทษก็คือเป็นความผิดเบานะครับที่ผมเคยกล่าวในบทก่อนๆนะครับว่าความผิดของเรานั้นมีอยู่สอง ประเภทก็คือความผิดและหูโทษก็คือ ความผิดเล็กๆนะน้อยๆและก็ความผิดยิ่งใหญ่นะครับความผิดที่ใหญ่นะครับ รายละเอียดผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับใน อี พี ครั้งก่อนนะครับ ในเรื่องของความผิดละหุโทษนั้นก็หรือความผิดเล็กจะได้รับการอภัยนะครับด้วยกรณีอื่นอีกนอกจากที่กล่าวมาแล้วนะครับ ฉะนั้นมันก็มีเพิ่มอีกนะครับสำหรับบาปเล็กนะครับมันสามารถที่จะปลดปล่อยได้ง่ายๆนะครับ หนึ่ง การไม่กระทำความผิดอาญานะครับคือความ คือการที่เราไม่กระทำความผิดที่ใหญ่นะครับพระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินตัจตานิบูกะบาอิรกะมาตุลฮาวนะอันฮุตุกัฟฟิรอันกุมไซยิอาติกุมนะครับซึ่งมีจากสุเราะตุนนิซาอายะที่สามสิบเอ็ดนะครับ ซึ่งมีใจความว่าหากพวกเจ้าละเว้นความผิดอาญาหรือความผิดใหญ่นะครับที่พวกเจ้าถูกห้ามไว้ เราจะปลดเปลื้องบรรดาความผิดให้หมดไปจากพระเจ้านะครับ ฉะนั้น การที่เราไม่กระทำความผิดใหญ่นะครับความผิดเล็กๆนะครับก็จะถูก ปลดปล่อยไปเช่นเดียวกันนะครับก็คือได้รับการอภัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ สองนะครับประการที่สองนะครับบาปเล็กจะถูกปลดปล่อยก็คือการที่เราทำความดีนะครับ ความดีหนึ่งประการเนี่ยจะมีผลในทางปลดเปลื้องความผิดหนึ่งอย่าง เพราะความดีเหมือนยารักษาโรคส่วนความผิดเปรียบได้กับโรคร้ายนะครับ เสมือนว่าการที่เรามีความผิดนะครับความผิดเล็กนะครับที่นี้ก็คือเรามี มีสีสีดำนะครับแล้วทีนี้พอเราทำความดีนะครับความดีหนึ่งความดีนะครับเท่ากับเราเพิ่ม เพิ่มน้ำเพิ่มน้ำบริสุทธิ์ใส่ลงใน สิ่งที่สกปรกนะครับ ฉะนั้นจะทำให้น้ำเหล่านั้นมันจะค่อยๆจางกลับกลายเป็นน้ำดีนะครับฉะนั้น ก็อยากให้เราพยายามที่จะ มุ่งมั่นในการทำความดีกันทุกครั้งที่เรามีโอกาสนะครับมันจะช่วยลบล้างความผิดเล็กๆได้นะครับฉะนั้น ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับสำหรับเรื่องอาการอภัยบาปจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา